เลือกตั้ง หกเก้า แนวทางที่ไทยจะก้าวไป เราจะเซตเป็นเบรกขึ้นมาในการพูดคุยเรื่องของการเลือกตั้ง นับถอยหลังไปด้วยกันไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้ว แปด กุมภาพันธ์ กับหลากหลายประเด็นคุยกันค่ะ วันนี้เราจะคุยกับคุณประกอบอ่ำปลอด เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต เขตเลือกตั้งที่สอง จังหวัดสงขลา หมายเลขเก้า พรรครวมไทยสร้างชาติ เขตเลือกตั้งที่สอง ดูเหมือนว่าจะเป็นพื้นที่แข่งดุที่สุดของสงขลาเป็นพื้นที่หาดใหญ่ ส่งถึง สิบ หมายเลขด้วยกันทุกพรรคจะส่งลงเขตเลือกตั้งที่สอง คุณประกอบพร้อมอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโอ๊คนิตินันท์ครับ
ค่ะ นิธินาถนะคะ คุณประกอบจ๋าค่ะ
ครับ
คุณคุณประกอบขาอยู่ในพื้นที่ของสงขลาเขตเลือกตั้งที่สองนี่คือเป็นพื้นที่ของหาดใหญ่เลย
ใช่ครับเป็นเป็นอำเภอหาดใหญ่ครับเขตเลือกตั้งที่สองนี้ประกอบไปด้วยตำบลหาดใหญ่และก็ตำบลคลองอู่ตะเภาครับ
อ่า สองตำบลด้วยกันพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งหาดใหญ่แน่นอนเราคนไทยทั้งประเทศทราบดีจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้น
ครับ
ถามคุณประกอบ กับเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วซ้ำซากเลยในพื้นที่หาดใหญ่ เอาคำถามแรกตรงไปตรงมากันเลยค่ะ คุณประกอบวางแนวทางแก้ปัญหานี้ให้กับคนหาดใหญ่ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนในภาพรวมก่อนนะว่าอำเภอหาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีประชากรอยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่แสนกับหกพันกว่าคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่หรือว่าตำบลหาดใหญ่ซะ หนึ่งหมื่นสี่พันสาม หนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน คนครับ
ค่ะ
ซึ่งมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมดนะครับ ในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันครัวเรือนด้วยกันนะครับ ในอำเภอหาดใหญ่จริงๆแล้วต้องต้องเรียนว่ามีทั้งหมดสิบสามตำบลนะครับ
ค่ะ
แต่ตำบลที่เป็นย่านเศรษฐกิจหรือย่านการค้าจริงๆก็คือในในตำบลหาดใหญ่หรือว่าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ครับ
อ่า
ที่ผ่านมาลักษณะภูมิประเทศของ ของอำเภอหาดใหญ่โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเทศบาลนครหาดใหญ่หรือว่าตำบลหาดใหญ่เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าถ้าภาษาให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นแอ่งกระทะ
อ่า ใช่
สภาพเป็นแอ่งกระทะแบบนี้น้ำทุกฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านบนซึ่งมาจากตำบลคอหงนะครับ
ค่ะ
ตำบลทุ่งใหญ่ซึ่งมีเขาคอหงเป็นเป็นหลักนะครับมาจากอำเภอนาหม่อมนะครับ จะนะบ้างมาจากฝั่งอำเภอสะเดาซึ่งมีบ้านพรุมีตำบลพะตง
อืม ค่ะ
ทุกสายน้ำครับที่อยู่รอบบริเวณนี้ครับประมาณสี่ด้านเนี่ยครับ
อืม
ก็จะไหลมุ่งสู่ ตำบลหาดใหญ่หรือว่าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งมีคลองรองรับอยู่ทั้งหมดเนี่ย ห้าคลอง
ค่ะ
ด้วยกันครับในปัจจุบันนะครับในอดีตสมัยท่าน
อ่า ค่ะ
นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็มีดำริเพราะว่าเคยเกิดน้ำท่วมที่หนักมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ด้วยนะครับท่านก็มี มีพระราชดำรินะครับว่าให้ให้ทำคลองระบายน้ำทั้งหมดห้าคลองด้วยกันและตอนนี้ก็เพิ่มเป็นหกคลองนะครับ
ค่ะ
แต่ณวันนั้นการคำนวณนะครับมันไม่มีบ้านเรือนมันไม่มีการถมที่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาน้ำท่วมหนักก็เกิดขึ้นล่าสุดก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่พอปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดเพราะปริมาณน้ำฝนเนี่ยมันใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ประกอบกับน้ำทะเลหนุนนะครับ
ค่ะ
การระบายน้ำก็ทำได้ล่าช้านะครับทำให้เกิดภัยพิบัติถือว่าเป็นสูงสุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมีมาในอำเภอหาดใหญ่ครับ
ค่ะ
แนวทางการป้องกันหรือแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
อืม อ่า
ก็อยากอยากก่อนจะพูดถึงแนวทางป้องกันนะครับอยากให้เข้าใจเรื่องเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าพอน้ำท่วมแบบนี้ปุ๊บจากครัวเรือนทั้งหมดเนี่ยประมาณแสนกว่าครัวเรือนเนี่ยครับ
อ่า
สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจหาดใหญ่เป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราติดตามข่าวจะเห็นว่ารถที่เข้าไปเคลมในอู่ประกันทั้งหมดประมาณ สองหมื่นห้าพัน คัน
อ่า
แล้วรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ไม่อยู่ในระบบประกันเข้าใจว่าอีกสองเท่านะครับเข้าใจว่ารถเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับจำนวนครัวเรือนก็คือประมาณแสนคัน
ค่ะ อืม
ที่ที่ได้รับความเสียหายนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็เป็น บ้านครัวเรือนเข้าของเสียหายทั้งหมดซึ่งเฉลี่ยแล้วคาดว่าไม่ต่ำกว่าครัวเรือนละ หนึ่งแสน บาท
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือภาคธุรกิจครับ หาดใหญ่ทั้งหมดครับได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากหรือว่าจำนวนมหาศาลเลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่คนค้าเล็กๆอย่างน้อยๆสักหลักหมื่นแล้ว
อืม
บางธุรกิจครับเสียหายเป็นหลักร้อยล้าน
ค่ะ
ด้วยกันนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนกว่าๆครับ ยังไม่สามารถที่จะกลับสู่สภาพเดิมด้วยปัจจัยว่าประการที่หนึ่งครับ ปัญหาเรื่องเงินทุน นะครับปัญหาเรื่องเงินทุนที่ที่ประจำดำเนินธุรกิจต่อเนื่องได้เพราะว่าทางรัฐบาลเขาพยายามจะบอกว่าให้สถาบันการเงินมีนโยบายผ่อนปลน
อ่าใช่
ในเรื่องของการขยายระยะเวลากู้นะครับในเรื่องของการเข้าไปพักต้นบ้างพักดอกบ้างเพื่อให้มีสภาพคล่องแต่โครงการเหล่านี้ทุกคนต้องเข้าไปที่สถาบันการเงินซึ่งสถาบันการเงินก็จะพิจารณาอีกครั้งว่าเหมาะสมที่จะ ผ่อนเกณฑ์ได้หรือเปล่านี่คือนี่เหตุผลหนึ่งที่ทำให้
อ่า
การเข้ามาฟื้นฟูในลักษณะนี้เกี่ยวกับเงินทุนเนี่ยทำได้ค่อนข้างล่าช้าซึ่งคาดว่าตอนนี้ การเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องของครัวเรือนการแก้ปัญหาในภาคธุรกิจเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่ได้รับความเสียหายครับ
ค่ะ
อันนี้คือคือเรื่องที่หนึ่งแนวทางที่เราได้วางไว้นะครับว่าจะฟื้นฟูยังไงก
อืม
็คือมองมองเรื่องสำคัญคือทุนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีทุนเนี่ยการไปต่อเนี่ยในภาคธุรกิจ
อ่า ค่ะ
ในภาคครัวเรือนนะครับหรือว่าแรงงานที่จะเป็นต้องต้องซื้อรถใช้รถเนี่ยครับก็ก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะเพราะว่าเพราะว่าประเด็นที่คุณประกอบกำลังพูดเพราะคุณประกอบเนี่ยเป็นเป็นอดีตผู้บริหารของธนาคาร เอส เอ็ม อี ด้วย
ใช่ครับผมเป็นเป็นผู้อำนวยการอาวุโสครับของธนาคารเอส
ใช่ไหมคะก็การดูแล อ่าเป็นผู้อำนวยการอาวุโส
เอ็ม อี มาก่อนครับ เพราะว่ามีประสบการณ์ตรงในช่วงปี
ใช่ก็เลยมีประสบการณ์
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
อืมค่ะ
ที่น้ำท่วมหนัก ผมได้มีโอกาสไปสำรวจพื้นที่ในอำเภอหาดใหญ่ได้ได้เห็นถึงความยากลำบากนะครับ ก็เสนอทางผู้ใหญ่นะครับในธนาคาร
อืม ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ก็ได้กรุณาเป็นเป็นมาตรการที่ผมมองว่าต้องแก้ไขทันท่วงทีเลยก็คือมาตรการในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อ
อืม ค่ะ
ในในด้วยเงื่อนไขผ่อนปลน
อ่า
ผ่อนปลนเรื่องอะไรครับ ก็คือการปลอดหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ค่ะ
นะครับ ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ในเรื่องของในช่วงที่เราอยู่ในช่วงฟื้นฟูเพื่อให้รายได้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ เราต้องมีมาตรการที่ปลอดชำระเงินต้น
อืม
มาตรการในเรื่องปลอดชำระดอกเบี้ยไปก่อน เพื่อให้ธุรกิจสามารถไหลลื่นได้เข้าสู่ภาวะปกติครับ
ค่ะ
นี่สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืม
เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่พวกเราได้ดำเนินการ
ค่ะ
และก็ช่วยคนหาดใหญ่ได้หลายหมื่น
อืม
ครัวเรือนหลายหมื่นกิจการด้วยกันครับ
ใช่เพราะเรื่องเงินมันจำเป็นครั้งนี้ก็เหมือนกันที่ผ่านไปในปีหกแปดใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เป็นเป็นเรื่องของการเยียวยาในเรื่องของผู้ประกอบการเรื่องของเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่ในในในภาพรวมอื่นๆแล้วคะคุณประกอบถ้าได้เข้ามาเป็นสสเขตเลือกตั้งที่สองของสงขลาครอบคลุมตำบลหาดใหญ่ตำบลคลองอู่ตะเภาจะทำให้พื้นที่ดีขึ้นยังไงอีกบ้าง
ครับ ครับ
ถ้าไม่ได้โฟกัสเฉพาะอุทกภัย
ประการที่หนึ่งครับ ประการที่หนึ่งนะครับอยาก
ค่ะ
อยากแก้ปัญหาในปีหกแปดก็คือเรื่องทุนเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่าต้องการให้เขามีสภาพคล่องก็คือนโยบายในเรื่องของสินเชื่อแบบเงื่อนไขผ่อนปลน
อ่าทุนก่อน ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผ่อนปลนในเรื่องของ ปลอดหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ผ่อนปลนในเรื่องของเอกสารที่ใช้ในการกู้ ผ่อนปลนในเรื่องของการตรวจสอบเครดิตบูโร เพราะว่าตอนนี้เจอสภาพทั้งหมด แล้วก็เรื่องล่นระยะเวลาในการพิจารณาให้รวดเร็วแบบ fast track แบบเร่งด่วน
อืม
นะครับ เพื่อเติมสภาพคล่องเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
ครัวเรือน ระบบแรงงาน และก็ระบบธุรกิจ ตั้งแต่ครัวเรือนจนถึงขนาดกลางขนาดย่อมครับ
ค่ะ
ส่วนแผนการป้องกันนะครับ ที่จะป้องกันให้คนหาดใหญ่แน่นอนที่สุดแล้วครับว่า ต้องใช้เงินทุนแน่ๆ
อ่า
นะครับ ก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหา ไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่ นะครับ หลายคนบอกว่าทำยังไงครับ ลักษณะนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยคลองทั้งห้าเนี่ยครับจะส่งน้ำผ่านตัวเมืองหาดใหญ่ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ แล้วจะไหลเข้าสู่ทะเลสาบสงขลา
อืม
นะครับ แล้วเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือว่าเมื่อน้ำทะเลหนุนนะครับ และประกอบกับการไปถมที่บุกรุก ถมที่นะครับ ผังเมืองถูกออกแบบไม่รองรับปริมาณน้ำที่ที่จะไหลนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อการไหลของน้ำที่ผ่านตัวเมืองหาดใหญ่ก็จะท่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
แนวทางที่ผมได้มีโอกาส นะครับ ถ้าเข้าไปสู่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ
ค่ะ
เรามีแนวทางที่จะบายพาสน้ำครับ ไม่ให้เข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่
อืม
นะครับ ก็คือระบายน้ำนะครับ จากฝั่งที่ไหลมาปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอหง ไม่ว่าจะเป็นนาหม่อม หรือว่าสะเดานะครับ
ค่ะ
บายพาสน้ำส่งสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ ไม่ต้องผ่านเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่นะครับเข้าสู่ทะเลสาบสงขลาซึ่งเป็นภาระกับอำเภออื่นๆที่อยู่ลุ่มน้ำทะเลสาบอีกนะครับก็คือจะอ้อมอ้อมน้ำครับระบายน้ำเข้าสู่
ค่ะ
ทะเลอ่าวไทยครับ
อือฮึ
นั่นคือในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคครับที่ที่เราจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ
อา
ประการที่สองนะครับก็คือเรื่องระบบแจ้งเตือนครับปีนี้ค่อนข้างสับสนนิดนึงนะครับเพราะว่าการแจ้งเตือนมาทุกคนก็เห็นภาพแล้วว่ามีการไลฟ์สดบ้างนะครับและก็มีการแจ้งเตือนทางเมสเสจ
อือฮึ
มาบ้างนะครับก็ก็อยากให้มีระบบแจ้งเตือนที่ที่ทันสมัยแล้วก็ซักซ้อมความเข้าใจกับประชาชนในเขตพื้นที่หาดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนี่นี่นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ถ้าแจ้งเตือนได้ทันท่วงทีถ้าทุกคนเข้าใจในระบบแจ้งเตือนแล้วเนี่ยปัญหา ทรัพย์สินที่เสียหายก็จะลดน้อยลงครับ
อา
ส่วนทางด้านนโยบายพรรคนะครับ
ค่ะ
ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
อือฮึ
เป็นเป็นนโยบายที่พรรคเนี่ย ได้ได้วางแนวทางว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าร่วมรัฐบาลหรือว่าได้ได้โอกาสจากประชาชนนะครับ
ค่ะ
ที่จะ ส่งพวกเราไปเป็นตัวแทนนะครับประชาชนนะครับก็คือโครงการที่มีความสำคัญที่ทางพรรคได้วางนโยบายว่าคือจัดทำแก้มลิงนะครับทุกพื้นที่เลยนะครับของหาดใหญ่อาจจะจำเป็นต้องทำแก้มลิงทุกทุกตำบลเพื่อรองรับน้ำนะครับไม่ให้ไหลเข้าสู่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เทศบาลนครหาดใหญ่หรือว่าตำบลหาดใหญ่รวมทั้งคลองอู่ตะเภาครับ
อือฮึ
ส่วนมาตรการทางด้านการเงินที่พรรคมีนโยบายไว้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนอย่างเช่นกรณีเงินกู้ฉุกเฉินจำนวน ห้าหมื่น ล้านบาทครับ
ค่ะ
เพื่อมาช่วยเหลือประประชากรนะครับหรือว่าประชาชนในช่วงที่ที่เจอปัญหาความยากลำบากเหล่านี้นะครับในเรื่องของเงินกู้ที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งพรรคได้วางนโยบายไว้นะครับสำหรับคนที่กู้เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับสามารถกู้ได้สูงสุดถึงสามสิบปีนะครับฟิกอัตราดอกเบี้ยที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับตลอดอายุสัญญากู้ ในเรื่องของการปลดล็อกเรื่องระบบเครดิตบูโรครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเวลาไปกู้เงินถ้าเรามีประวัติค้างกับสถาบันการเงินแล้วเนี่ยในระบบมันจะโชว์ย้อนหลังไปสามปีนะครับซึ่งสถาบันการเงินต่างๆก็จะใช้ข้ออ้างตัวนี้ว่าลูกค้าประวัติไม่ดี
อา
จึงปฏิเสธลูกค้าทำให้ลูกค้าจำนวนมากครับไม่สามารถเข้าสู่เงินกู้ในระบบได้ต้องไปกู้เงินจาก หนี้นอกระบบนะครับซึ่งเป็นภาระอัตราดอกเบี้ยที่สูง
ค่ะ อือฮึ
เล็กประการสำคัญที่ที่เรื่องการเงินที่พรรควางนโยบายคือเรื่องหรืออัตราดอกเบี้ยครับ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ฟังได้ได้มีโอกาสกู้เงินจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยของสถาบันการเงินมีความแตกต่างกันอย่างเช่น
อา
เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยสำหรับลูกค้าชั้นดีรายใหญ่
ค่ะ
นะครับ เอ็ม โอ อาร์ เนี่ยสำหรับเงินกู้เบิกเกินบัญชีแต่พอรายเล็กเนี่ยเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ อาร์ หรือว่าอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าชั้นดีรายย่อย
ค่ะ
จะเห็นว่าคนที่เป็นรายใหญ่นะครับอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำ
อืม
แต่พอคนที่เป็นรายย่อยเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับทางพรรคก็มีนโยบายที่จะรื้ออัตราดอกเบี้ยต่างๆเหล่านี้
สูงเชียว อา ค่ะ
มาพิจารณาเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะในเรื่องของสินเชื่อเรื่องบัตรเครดิต สินเชื่อรถนะครับแล้วก็สินเชื่อที่อยู่อาศัยรวมทั้งสินเชื่อธุรกิจด้วยครับในเรื่องของภาคการเงินครับ
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องนโยบายของพรรคที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับซึ่งพรรคได้ทำมาแล้วนะครับได้ออก
ค่ะ
ได้ทำกฎหมายเข้าสู่คอรมอไปแล้วเมื่อรัฐบาลสมัยก่อนนะครับ
อ่า
ก็คือกฎหมายเรื่องเรื่องพลังงานนะครับซึ่งมีแนวทางที่จะลดลดราคาน้ำมันนะครับถ้ากฎหมายผ่านนะครับลดน้ำมันให้เหลือดีเซลและเบนซินยี่สิบห้าบาทต่อต่อลิตรนะครับซึ่งเป็นประโยชน์กับกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเรื่องของ ผู้สูงวัย หรือว่าคนที่ พิการนะครับทางพรรคก็มีนโยบายที่จะปรับในเรื่องของ รายเดือนนะครับจากเดิมนะครับเพิ่มเป็น
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นี่เป็นกรอบกว้างๆที่
อืม อ่า
ที่พรรคพยายาม
ของภาพรวมของพรรค
ให้แนวทางเรื่องนโยบายนะครับและตัว
ค่ะ
ตัวผมเองในฐานะผู้สมัครพื้นที่เนี่ยนะครับ
อ่า
ก็จะผลักดันนะครับถ้ามีโอกาสไปเข้าสู่สภาในเรื่องของเงินกู้นะครับในเรื่องของเงินกองทุน
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของเงินเยียวยาซึ่งปัจจุบันเราได้ เก้าพัน บาทเท่ากันทุกคนนะครับ
อ่า
แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งครับที่ให้เราไปลงทะเบียนไว้ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ที่ของกรมบัญชีกลางบอกไว้นะผมคิดว่าในหาดใหญ่หรือว่าตำบลอำเภออื่นๆใกล้เคียงไม่เพียงพอกับ
อือฮึ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเราจะผลักดันตัวนี้ให้ได้อย่างน้อยๆสัก
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทต่อคน แต่แต่ต้องถามรัฐบาลก่อนว่าปัจจุบัน
อื ม
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทที่เขาไปลงทะเบียนไว้เนี่ยไม่มีระยะเวลาว่าจะจ่ายเมื่อไหร่และจะได้เท่าไหร่นะครับเพื่อให้ประชาชนจะได้เอาเงินตัวนี้มาซ่อมแซมบ้านเรือนเอาเงินมาซ่อมแซมรถเพื่อใช้ในการ
อืม ค่ะ
ประกอบธุรกิจเพื่อส่งลูกไปเรียนหนังสือหรือว่าใช้ในการประกอบอาชีพต่างๆครับ
ค่ะ อืม อ่ะโอเคก็เป็นภาพรวมนะคะของคุณประกอบว่าจะดูแลชาวสงขลาอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของอุทกภัยแล้วก็เอาจากประสบการณ์เป็นผู้บริหาร เอส เอ็ม อี Bank ได้มาพูดคุยรวมไปถึงนโยบายระดับชาติของทางพรรคด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคุณประกอบจากพรรครวมไทยสร้างชาติเขตเลือกตั้งที่สองสงขลาหมายเลขเก้ารวมไทยสร้างชาติขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับคุณโอ๊คและก็ผู้ผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณประกอบอ่ำปลอดนะคะเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดสงขลาหมายเลขเก้าพรรครวมไทยสร้างชาติเราจากวันนี้ไปจะทยอยคุยให้ได้จำนวนพรรคหลากหลายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะสงขลาเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าเขตนะสงขลามีทั้งหมดเก้าเขตผู้สมัครรวมหกสิบห้าคนจากสิบพรรคการเมือง เขตที่มีการแข่งขันสูงสุดคือเขตสองก็คือเขตที่คุยกับคุณประกอบเนี่ยแหละเขตสองมีทั้งหมายเลขหนึ่งนายจูรีนุ่มแก้วประชาธิปัตย์ หมายเลขสองพลตำรวจโทพัฒนวุฒิอังคนาวินพรรคเศรษฐกิจหมายเลขสามนายศาสตราศรีปานพรรคภูมิใจไทยหมายเลขสี่นายอัธชาญชาวานิชพรรคเพื่อไทยหมายเลขห้านายสุพัฒน์หาสุวรรณกิจพรรคประชาชนหมายเลขหกนายมานพเพ็งชุมพรรคกล้าธรรมหมายเลขเจ็ดนายธนพลมโนพรรคไทยภักดีหมายเลขแปดนายธาราดลพรหมสุด นายธาราดรพรหมสุดพรรคพลังประชารัฐหมายเลขเก้านายประกอบอ่ำปลอดพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลขสิบพันตำรวจเอกวิชัยวิชยานฤพลพรรคไทยก้าวใหม่ ส่งครบ สิบหมายเลขพื้นที่เดียวเท่านั้นคือเขตเลือกตั้งที่สองดุสุดครอบคลุมในพื้นที่ของหาดใหญ่นะคะเขามีทั้งหมดเก้าเขตเลือกตั้งด้วยกันเราก็จะพยายามทยอยพูดนะไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันใกล้เลือกตั้งเดดไลน์สุดท้ายที่สามารถจะพูดคุยกับบรรดาพรรคการเมืองได้